ไม่รู้ตายอีกเท่าไหร่นะครับ น้ำก็เน่าเรื่อยๆ ตอนนี้ก็จะเอาไปทิ้งนะ โอ้โห ตัวใหญ่ๆ ทั้งนั้นเลย ตัวเล็กมีใหญ่มี นี่ โอ้ เยอะดิ จะเอากี่หมื่นตัวนี่ <laughs> เยอะจัง
เดี๋ยวนี่เสร็จแล้วก็จะเอาตัวนั้นขึ้นมาใส่บ่อนี้แล้วก็จะเพาะใหม่
เหรอ
อันนี้ยังไม่ จะเอาตัวนู้นขึ้นมาบ่อนี้ บ่อนู้นตัวใหญ่แล้ว
เหรอ
บ่อกลางอ่ะ
เอาตัวนั้นเอาไหนไปเพาะอ่ะ
เอาตัวพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไง
อ๋อ นี่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เหรอ
เปล่า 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 อันนี้นี่รุ่นแรก รุ่นบ่อแรกอ่ะ
อ๋อ โอ้
เห็นปะ ดู
สวัสดีครับเพื่อนๆ คนบ้านนอกอยู่ในเมืองนะครับ วันนี้ก็เลิกงานมาก็รีบมาที่สวนนะ วันนี้ฝนตกหนัก ก็เลยว่าคิดว่าน้ำในสระมันจะต้องมีการเข้ามาจากในสวนที่มันล้นท่วมเนาะ มันก็เข้ามาจริงๆ นะ แต่ปลาก็มาตายอีกนะครับ เดี๋ยวพาไปดู ผมก็ไม่คิดว่ามันจะน็อกน้ำนะ อันนี้ผมเขี่ยๆ มานะ ที่ดู ไม่รู้ตายอีกเท่าไหร่นะครับ น้ำก็เน่าเรื่อยๆ ตอนนี้ก็จะเอาไปทิ้งนะ โอ้โห ตัวใหญ่ๆ ทั้งนั้นเลย ตัวเล็กมีใหญ่มี นี่ เราไม่รู้มันตายที่ไหนอีกนะฮะ เขี่ยมา ผมก็คิดว่าให้มันล้นดูตาย ไม่รู้ตายวันไหนแล้วเนี่ย ตอนนี้ก็ปล่อยน้ำเข้าไง น้ำมันไหลเข้าแล้วนะ ตรงนู้นเราไม่รู้หรอกว่ามันมีตายไหม เพราะเราไม่เห็น ตอนนี้น้ำก็ไหลเข้าไง พยายามให้น้ำมันไหลเข้ามานะครับ ตอนนี้น้ำในนามันก็เยอะแหละ เพราะวันนี้ฝนตก แต่ว่าไปน้ำก็เพิ่มขึ้นเนาะ เนี่ยเพิ่มขึ้นเยอะเลย เดี๋ยวปลาไปทิ้งเหรอครับ วันนี้เมนูที่เราจะไปหา ไม่รู้มันจะมีอะไร <laughs> ตกปลาตรงนี้ได้อย่างเดียวนะ ในสระเดี๋ยวรอให้น้ำมันเข้าจนมันล้นนะครับ ตอนนี้น้ำเนี่ยมันผมพยายามให้มันไหลไปน้อยๆนะ แล้วก็มันจะได้เข้าสระนะครับ ดูโหปลา ยังไม่อยากปักเบ็ดนะ <laughs> วันนี้เรามาตกปลาตรงนี้ดีกว่า เรื่องเมนูอาหารเนี่ยแต่ละวันนี่คิดยากเหลือเกินนะครับ ไม่รู้จะกินอะไรแต่ละวัน แต่จะลองตกปลาดูนี่แหละ ยิ่งฝนตกเยอะน้ำมันมาเยอะนะครับปลามันก็มาเยอะตามนะ แต่วันนี้ฝนตกหนักจริง แต่เราก็ยังไม่รู้นะว่าปลามันจะกินใหม่ๆเนี่ยน้ำขุ่นอยู่เห็นไหม ปลาจะกินเบ็ดหรือเปล่า ดูกันเพราะว่าผมเอาปลาไปทิ้ง เดี๋ยววันนี้จะก่อไฟด้วยเพราะว่า ตอนเย็นมายุงมันเยอะนะ ตอนนี้ก็ถางไหมวันนั้นถางหมดละ เดี๋ยวจะไล่ถางฝั่งนี้ต่อนะเดี๋ยวรออันนี้ก่อนแต่ตอนนี้ ลองตกปลาไปก่อนดีกว่า ผักบุ้งก็เบื่อแล้วนะฮะปักเบ็ดปลาก็ไม่ค่อยกิน ถ้าปักเบ็ดต้องหาเหยื่อลูกปลาแน่นอนนะถ้าเหยื่อเขียดเนี่ยมันมีงูเยอะ รอดูว่าตกปลาปลาจะกินไหม เดี๋ยวก่อเตาก่อไฟก่อนครับ ดูปลา ตุบๆเลยนะมันได้น้ำ พยายามก่อเตานะ ควัน ไล่ยุงได้นะ ปลา ในนานี่ น่าหาเหยื่อจัง ตอนนี้ก็เริ่มกิน ตอนนี้ นี่ ไล่ยุงนะไล่ยุง โหปลาช่อนตุ๊บตับตุ๊บตับเลยนะ แต่มันรกมากเลยนะ เบ็ดอยู่ไหนไม่รู้แล้วเนี่ย ลองมาลองตกปลาดูก่อนดูปลาก็เล่นน้ำดีจัง ดูปลา ปลามันเริ่มได้กินอาหารแล้วนะ เดี๋ยวต้องเอาหญ้าแห้งมาใส่ควันเยอะๆหน่อยหญ้าเปียกหน่อย หมดหรือยังไม่รู้ โอ้โหมันลงลึกไปเปล่าวะเนี่ย ปลาไปเล่นน้ำเยอะมากเลยไม่รู้จะกินเบ็ดไหม เอาละเฮ้ย ไม่รู้ปลาเล็กปลาใหญ่อะ ลากแล้ว โอ้ยุงเยอะครับฝนตก เล่นลากไปลากมาแล้ว กำลังสร้างควันฮะสร้างควันก่อน ยุงเยอะเหลือเกิน โอ้ ปลาเล็กน่าจะเยอะมากเลย เหยียบเยอะมากเลย ในสระผมคิดว่ามันตกไม่ได้นะมั้งเพราะว่า ปลามันตายอ่ะตอนนี้น้ำกำลังไหลเข้าเลยปล่อยให้มันไหลเข้าจนล้นอ่ะ ถ้าผมเอายอ ลงมา ตั้งเพื่อหาลูกปลาปักเบ็ดนี่มันก็ ไปกวนน้ำเนาะ ลองตกปลาแป๊บนึงก็แล้วกัน โอ้โหดูดิ ตุบตับตุบตับเลยเพื่อนๆ ดูน้ำกระเพื่อมเลยนะ น่าลองปักสักคันสองคันดูเนาะ โอ้ปลาเยอะจริงในสระในนา ลองดูดีกว่า ถ้ามีเหยื่อก็ลองปักดูนะไม่มีก็ อาหารเยอะไป ดูจาก แม่ทดลองดูนะสัก 2-3 ขั้นดูก่อนค่ำเนี่ยนะวันนี้ก็ไม่อยากอยู่มืดนะฮะ ดู โอ้ยปลา ร่องนี้เยอะมากจริง ตรงนั้นนะ ดังตลอดเลย ยังไม่มีเหยื่อ รอลุ้นดู ระหว่างรอ นะครับ ช่วงนี้ก็ ขอบคุณพี่ๆนะครับ แล้วก็เพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่เข้ามา ให้กำลังใจกับคนบ้านนอกอยู่ในเมืองนะครับเพิ่งผ่านเกณฑ์นะทำคลิปมาตั้งนานนะเพิ่งผ่านเกณฑ์ชั่วโมง <laughs> นะครับ ก็ขอกำลังใจด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ มีคลิปรายได้ที่เราอยู่ตรงนี้ก็พยายามทำคลิปนะครับ เพื่อว่า อัปเดตการใช้ชีวิตของคนบ้านนอกอยู่ในเมืองเนาะว่าทำอะไรบ้างขณะที่อยู่ในเมืองนะครับ ที่ชีวิตแบบบ้านๆนะฮะ ช่วงนี้ก็เศรษฐกิจไม่ดีด้วยนะครับ ก็ จะพยายาม ทำอะไรที่มันเป็นพอเพียงกับตัวเองที่ระหว่างที่เราอยู่ที่ต่างจังหวัดอยู่ในเมืองอย่างนี้นะครับมันเกิดก็อยู่ต่างจังหวัดนะจังหวัดพะเยานู่น ก็ขอกำลังใจนะครับ โอ้ป่า ลองดูตอนนี้หาเหยื่อ ไม่มีเลย จะได้ลองปักเบ็ดนะ ตอนนี้ก็ ดูต้นกล้วย ที่ปลูกไว้นะ ยิ่งผักบุ้งเยอะมากเลย เบื่อแล้วอ่ะ ก็เมื่อก่อนนี่เป็นแปลงกะเพราเนาะแล้วปลูกบวบ ตอนนี้เอากล้วยหอมมาปลูกหญ้าท่วมแล้วแต่ไม่รู้จะรอดไหมนะเพราะว่า อย่างกอใหญ่นี่เป็นกล้วยน้ำว้ากล้วยน้ำว้า แต่นู่นจะเป็นกล้วยหอม 4-5 ต้นนั่นนะ ถ้าน้ำขังนานอาจจะไม่เหลือ นะครับ เพราะว่าชอบกินกล้วยหอมก็เลยปลูกกล้วยหอม บวบตอนนี้ปลูกอะไรยังไม่ได้นะครับ ทำอะไรได้ก็ทำไปก่อนช่วงนี้ เศรษฐกิจก็แย่เหลือเกิน มาลุ้นหาลูกปลากันก่อนเนี่ย จะได้ไหมเนี่ย อาจจะไม่อยู่ค่ำนะ แต่อยาก บินอยากบิน ได้ปลากระดีมาสองตัว แค่นี้ก่อน อยากลองตรงเนี้ยนะ เห็นปลามาออกตัวเล่นตัวใหญ่เหลือเกิน เดี๋ยวผมจะหาเอาไปเอาเบ็ดนู่นมาปักใกล้ๆนี่ดีกว่า สองคันให้ปลามาสองตัว เราลุ้นแน่ ตัวนี้ขี้เบ็ดหายนะ ยังหาไม่เจอเลยหายไปไหน เหยื่อมันหลุดไปแล้ว พอดีเจอเบ็ดที่หายแล้วนะ เมื่อกี้เป็นปลาช่อนครับตัวเบ้อเริ่มเลยมันลากเบ็ดไปจริงๆด้วย ตายลอยอยู่นั่นนะ เลยได้เบ็ดมา เดี๋ยวต้องหาเหยื่อใหม่ก่อน ปักได้คันเดียวเอง เหยื่อเมื่อกี้ตกน้ำไปละ ตอนนี้หูปลาช่อนตายเนาะ ติดเบ็ดลากเบ็ดไปจริงด้วย ตอนนี้ก็ รอเหยื่อ ไม่รู้จะมีเปล่าจะได้อีกหรือเปล่านะเพราะว่ามันรู้แล้วนะครับ รอลุ้นกันว่าคันเดียวก็ได้แต่ว่าปลาเห็นไหม มันจะกระเพื่อมน้ำอยู่บลึมบลึมบลึมนั่นนะ แถวนู้นเองน่าจะเยอะครับ แต่ต้องหาเหยื่อไปปัก แต่ผมว่าผมจะอยู่ค่ำไม่ได้นะวันนี้ น้ำก็ไม่รู้มีปลาตายหรือเปล่าเนาะ มาควัน ไล่ยุงนะไล่ยุง ไม่มีเลย สงสัยจะได้เหยื่อตัวเดียว ลมยุงด้วยลมคนด้วย โอ้โห ไล่ยุงได้เกินคาด มันไปไหนหมด อย่างเยอะเลยพี่กี้ มันรู้ ไม่เข้าเลย ว่าถ้าจะได้ปักอีกสักคันสองคันนี่ผมจะพาไปดู การเลี้ยง กบนู่นนะว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วก็มี ตรงนี้เขาเลี้ยงปลาหมอชุมพรนะเอามาลงเป็นพันสองพันตัวนะ การเลี้ยงปลาในฤดูนี้แหละนะครับ เพราะช่วงหน้าฝนนี่น้ำก็ จะอยู่อย่างเงี้ยได้อีกหลายเดือนอยู่นะปลามันโตพอดีกับกบ ก็จะเดี๋ยวต้องไปดูนะฮะ ตอนนี้ว่า ไม่เสียเวลาไงเราจะต้องไม่เสียเวลาเราต้อง ดูตัวปลา ตุ๊บๆอยู่นั่นนะ จะลองปักเบ็ดดู เผื่อฟุกเผื่อฟุก ปลาเยอะนะปลาใหญ่เพราะว่าถ้าน้ำล้นอย่างเงี้ย เยอะอย่างเงี้ยมันจะมาจากบ่อปลาแถวนู้นนะเขาบอกปลาเยอะมากเลย ได้มาอีกตัวหนึ่งครับตัวใหญ่ด้วยตัวเนี้ย ปลาจะกินได้เปล่า เพื่อนๆ ได้มาอีกตัวหนึ่ง สงสัยจะได้แค่สามคัน ลุ้นครับ สามคัน ลุ้นครับ สามคัน ไม่รู้ค่ำนี้จะเป็นยังไงเนาะ คงจะได้แค่นี้ครับ วันนั้นเห็นว่าไอ้เจ้าที่เขาเลี้ยงไก่ตัวเนี้ยนะ เลี้ยงไก่เลี้ยงปลาตัวเนี้ย รถติดหล่มมั้งนี่ โอ้ รถติดหล่มจริงด้วย ฝนตกนะ โอ้ รถติดหล่ม เนี่ย มีการกู้ขึ้น ผมก็ไม่ได้อยู่ด้วยนะ เขาโทรมาบอกกัน รื้อเกลี้ยงเลย เอารถกระบะมา เขามาให้อาหารปลา เขาก็ล้อมนะ เห็นไหม ล้อมกันปลาออก ก็เลี้ยงไก่อยู่ เขาเลี้ยงกบ เลี้ยงปลาแล้วนะ ตอนนี้ เห็นว่าเป็นปลาหมอชุมพรกับปลาหมอพันธุ์อะไรไม่รู้ จำไม่ได้ น่าจะลงหลายพันตัวอยู่ ลงช่วงหน้านี้ดีครับ เพราะว่าน้ำจะอยู่ได้อีก 4-5 เดือนอะ ปลาก็โตดี โอ้ย ก็น่าจะรอด นี่นะ ที่เจ้าของเขาไม่อยู่ ตอนนี้ก็ที่เขาอีกคนหนึ่งฝั่งนู้นเนาะที่เป็นบ่อปลาเลี้ยงกบ อู้เขากั้นล้อมเยอะเลย ขยายขึ้นเยอะเลย น่าจะกบหลายพันตัวครับ เพราะว่าเขาเพาะเอง พี่เขาเลี้ยงตลอดนะ ออกจากงานก็มา ทำเศรษฐกิจพอเพียง ตอนนั้นมาก็ยังเป็นลูกออสอยู่ อันนี้เขา กำลังทำมั้งนี่ อันนี้ลูกออส ที่เขาเพาะโอ้โหเยอะมากเลยดูดิ จุบจับจุบจับจุบจับ อันนี้ที่เป็นตัวเนาะ เป็นตัวนี่โอ้โหเยอะมาก ดูสิฮะ อุ้ย เจ้าของไปไหนไม่รู้เห็นหลังไวๆ มาชมธุรกิจหน่อย อ๋อมาชมธุรกิจ โอ้โหเนี่ย ฮะ
ไม่ได้ฝนตกครึ่งวันเลยโอ้ตาย
เออ ปลาผม
น้ำได้หน่อย
น้ำเข้าสระปลาผมตายเพียบเลยอ่ะ
นะ
เออ
ปลาอะไร
ปลานิล
เฮ้ยตายได้ไงวะ
ไม่รู้ปล่อยน้ำเข้าสระแล้วทีเนี้ย เมื่อกี้เก็บออกกี่5-6 ตัวอยู่ในนั้นอีก
เหรอ
อ้าวอันนี้ก็บ่อเพาะเหรอ
เพราะ
โอ้เยอะดิ จะเอากี่หมื่นตัวนี่ <laughs> เยอะจัง
เดี๋ยวนี่เสร็จเราก็จะเอาตัวนั้นขึ้นมาสายบ่อนี้แล้วก็จะเพาะใหม่
เนาะ
อันนี้ยังไม่จะเอาตัวนู้นขึ้นมาบ่อนี้ บ่อนู้นตัวใหญ่แล้ว บ่อกลางอ่ะ
เนาะ เอาตัวนั้นเอาไหนไปเพาะอ่ะ
เอาตัวพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไง
อ๋อนี่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เหรอ
ปลาอันนี้นี่รุ่นแรกรุ่นบ่อแรกอ่ะ
อ๋อ อ๋อโอ้
เห็นปะ ดู
โอ้อันนี้ได้กี่วันนี่
เดือน
เต็มเลย
ยังไม่ถึงเดือนเลย
โอ้โหดูดิ โอ้โตเร็วเนาะ
โตเร็ว
นี่กี่ตัวนี่พี่
ประมาณ500กว่า
เอออันนี้ยังใช่ไหม
ยังตัวว่าตรงนั้นมันประมาณ 2,000 ตัวว่าจะรื้อตรงนั้นออกแล้วก็ไอ้นั่นเลย รื้อไม้มันวิ่งมานี่เลยเดี๋ยวทำสปริงเกอร์ก่อน
โอ้ ดูนะดูดิ
ทำสปริงเกอร์เดินเครื่องอ่ะ
พาไปดูกิจการเลี้ยงกบนะกับเลี้ยงปลานี่เขาเลี้ยงปลาหมอ กับปลาสลิดนะ โอ้มีแต่คนทำเกษตรพอเพียงครับช่วงนี้เพราะว่า เศรษฐกิจไม่ดีนะพื้นที่พวกนี้ก็ ยังเหลือเยอะเลยเนี่ย ขยันก็สบาย เดี๋ยวไปลุ้นปลากันอีกสักแป๊บนึงนะฮะ ถ้าในวันนี้ผมก็ยังไม่อยากอยู่ค่ำนะ เพราะว่ามันเป็นวันทำงานด้วยแหละครับ ที่นี่มันดินมันน้ำมันอมน้ำอะ ดินอมน้ำมันชอบอมน้ำนานแล้วก็ปลูกอะไรไปก็ตายนะ มันต้องขึ้นแปลงสูงๆ ขนาดขึ้นแปลงสูงแล้วน้ำก็ยังมา มาเสร็จปุ๊บก็ดูดน้ำไว้เลย โอเคครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับ เราก็มาเจอกันหลังเลิกงานต่อนะ เพราะว่าค่ำมืดแล้วนะฮะ แล้วก็ไม่ได้ดูต่อละนะครับ พรุ่งนี้มาดูว่าน้ำมันจะเน่าอีกไหม ปลาจะตายเยอะไหมนะ ที่ตายก็ยังไม่ได้ขึ้นนะ เดี๋ยวต้องใช้เรือลงไปวันพรุ่งนี้ ส่วนปลาเนี่ย เดี๋ยวผมลงไปปล่อยดีกว่านะครับ เพราะว่าไม่อยากอยู่ค่ำมืดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้า ขอบคุณมากๆนะครับ กับพี่ๆทุกคนจริงนะ และคนที่เข้ามาช่วยดูคลิปนะครับ ยังไงก็ให้กำลังใจกันต่อนะครับ ยังไงก็ขอกำลังใจกันด้วยนะครับ กับคนบ้านนอกอยู่ในเมือง การจะใช้ชีวิตเนาะ เนี่ยก็มีภาระ <laughs> หลายอย่างนะครับ อยู่ที่ทางบ้านก็เลยช่วงหลังๆมาก็อยู่ได้ไม่ค่อยจะนานเนาะ ถ้าเรามีเวลาอย่างพี่ๆเขาเนี่ย โอเคเลยนะฮะ ก็คงจะทำไปเรื่อยๆนะครับ ก็ยังทำมาหากินอยู่ที่นี่อีกนานเนาะ ยังไงก็ขอบคุณมากๆ แล้วก็ขอบคุณสำหรับกำลังใจนะครับ แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ